ไม่มีกล้วยเราไม่ได้ซื้อ
ไม่มีแวะไม่มีแล้วปวดท้องมากอะกินพอกินวิ่งต้องวิ่งรีบวิ่งมา
อ๋อ
แต่ว่าเซเว่นไม่มีแต่ดูให้แค่เซเว่นเดียวไง
ไม่เป็นไร
ดูเซเว่นในนคร ไม่เป็นไรไม่รู้เดี๋ยวนี้กินข้าวกินอะไรนะ
วางไปวางไป ขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะ กินต่อกินต่อ เรายังมีเวลาอีกหน่อยนึงนะคะ เจ้านายบอกว่าให้ทำแบบนี้นะคะ <laughs> ให้ขึ้นสองให้ขึ้น ยาวไป เจ้านายสั่งไว้ นั่งจนเจ็บตูดเลย <laughs> แต่วันนี้กรอบกว่าวันนั้นนะยายเล็ก ยายเล็กอยู่ไหมเนี่ยเราก็คุยไปทั่ว คุณสุรชัย คุณตุ๊กปูตะเกตปูตะเกต ขอบคุณนะคะ คุณตุ๊กคุณสุรชัยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> เดี๋ยวทำเก๋ไม่ได้ไปหาคุณตุ๊กนานมากเลยเนี่ย ลงไลฟ์แล้วจะลืมไหมเนาะ เม้นให้เก๋นะคะ ไม่ต้องดูก็ได้ เพราะว่าเม้นไปเลยค่ะ เม้นไปก่อน แม่กาวพ่อไม่ ใกล้นะ เดี๋ยวติด <laughs> โอ้ยพ่อ โอ้ยพ่อ <laughs> 4 4 5 6ไง ไม่ใช่ <laughs> แม่กาว ไม่เป็นจะมีบ้านคุณแม่ลูกสี่นะ อันนี้บ้านหนึ่งนะคะ แล้วก็มีแม่กาวลูกสี่ลูกห้าแม่กาวลูกหกแม่กาวเนี่ย แต่เขาจะเป็นแม่กาวลูกหกใช่ไหมตอนนี้ลูกหกละ เท่าที่เก๋เห็นนะ มีบ้านแม่กาวนะ แม่กาวลูกหกนะ <laughs> ส่วนอันนี้บ้านจริงๆนะพ่อ <laughs> คุณแม่ลูกสี่เนี่ย เป็นบ้านนี้นะคะ <laughs> ส่วนคุณแม่เกาลูกหกเขาจะออกกำลังกายนะคะ ส่วนแม่เกาลูกสี่จะเข้าสวนนะคะทำกับข้าวเข้าสวนบ้างนะคะ ใช่ไหมเนาะเก๋เข้าใจถูกไหม อันนั้นนะแม่เกาเขาวางเกาไว้ให้พ่อไปติดกับแบบพ่อไม่ยอมไปใช่ไหมพ่อกลัวใช่ไหม <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณสุรชัยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แวะมานะคะ เดี๋ยวถ้าจำได้จะพยายามจำนะคะ จะไม่ลืม อยู่ไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> อยู่ไม่ได้โอ้ยนินทายายเล็กไม่ได้เลยเนี่ย อยู่ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย ยายเล็ก สบายสบายดีหรือยังเนี่ย หรือยังหมอให้กินยาอยู่ หมอบอกว่า ไม่ได้เป็นอะไรไม่จัดยาให้ยายเล็กงง <laughs> แต่เก๋ไม่ยอมไปหาหมอแล้วนะ นี่เหลืออีก3 อัน ฝากก็ซื้อกล้วยหอมอ่ะ กล้วยหอมอ่ะ กล้วยหอมทองอ่ะ ไม่มีเขาบอกไม่มี เขาไม่ได้ไปดูทุก ไปดูที่นี่ที่เดียวมันไม่มีเขาก็เลยไม่ซื้อ Thank you thank you hello hello my friend ผู้ใดเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงโดนัทเก๋สตอรี่ก่อนนะคะ อันนี้ครบเวลาแล้วนะคะ ลืมดูเวลา <laughs> Thank you so much นะคะ Hello hello my friend thank you thank you เดี๋ยวขอลงบ้านโดนัทก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ